อืม โหมดปกติ
Here I come to save the day. Or wreck it.
โหมดปกติ
You fucking test my patience ใช่ปะ
ได้อะไรมา
I'm down นะไอสัตว์กูทำ10 บาทได้แล้วไง
<laughs>
Fuck it ดีเฮีย
ลองตัวใหม่อีกแล้วเหรอ
ชนะใช่ไหมวะ
Mortality is
เพื่อนกูลองตัวใหม่เพื่อน
มันชนะใช่ไหมอะเพชร
แต่รัฐไม่แน่ใจวะ
กูขายนี่รอเลยเผื่อแพ้ ฮะ ชนะอะไรไอสัตว์
ไม่ต้องกดแหลมก็ได้มั้งเพื่อน
เอาชัวร์
I have endured worse.
Golden Ox Crest Category 5เหรอ
Now I'm angry. Always on the run. Let the chaos commence!
เหย็ดแม่ Hostile Takeover
ที่ยังไม่มี
กูเป็นมึงกูก็ say no more นะ
Can they still turn things around?
ที่ยังไม่มีตัวเฮียทั้งนั้น ไม่มาสักตัวจริงเหรอวะ อืม มันคงจะให้กูหรอก จริงๆจริงเหรอ ตามคาด
ทำไมมึงจะเอาอะไร Cypher ไอ้กาลิโออะนะ
เออ อยากรีบโลให้เจอเร็วๆอะ แต่ประเด็นคือมันไม่มาสักตัวเลยดิ ความอยากอยู่ตรงนี้แหละ ต้องโลไหมเนี่ย โลปัญญาอ่อนไปบ่อยปูน
ไม่กูเป็นมึงกูไม่โลนะหมายถึงกูเป็นมึงอะกูจะไม่โล
คำถามคือมันมาตอนไหนกันดีวะ ไม่น่าขายเลยบองตัวเมื่อกี้ไปเลย
เล่นปล่อยแม่ง natural
อุ้ยเชี่ยนาฟิลินาฟิลิฟาลูคอ เชี่ยน่ากลัวจัด
เพชรกูไม่อยากจะเชื่อว่ากู4 win streak แพ้แค่มึงด้วยบอร์ดเฮี้ยเนี่ย
เซ็กซี่ไม่สมประกอบเว้ย
อะไรอ่ะอ้าวแล้วกู
Let's admire me for a bit.
เดี๋ยวนะ ไฮโลแอนนี่เป็นมึงเล่นไหมวะ ช้อนมันทำ Golden Ox ได้ปะแบบไปถึงกระทะ
ต้องเป็นไตหลิวอะไม่ใช่ดิ
ต้องเป็นช้อนถูกไหม
ไอ้ต้องเป็นช้อนอะ
ก็ตอนใหม่นะกูก็ไป Golden Ox เลยปะวะถ้างั้น ไม่ไหวว่าไม่มีสักน้ำตาเลยแล้วกูจะให้กูไปแอนนี่
อืม ถือว่าโอเคอยู่ ถือว่าโอเคโอเค
คือถ้าไม่มีสถิติ Demon Emblem อะ I'm going for 10 จริงๆเว้ย อืม Fuck it going for it.
ปูนนิโคสองตัว
จะเล่นอ่ะมึงเล่นปะล่ะ
เล่นเฮียอะไรกูเอา Hostile Takeover มาแล้วเนี่ย
No one underestimate Nico.
สองนิโก้
ขายต่อหน้าต่อตามึงด้วยเจ็บปวดปะ
อ๋อดีแล้วไม่เจ็บปวดถ้ามึงถือไว้
ก็เมื่อกี้กำลังคิดอยู่แต่ว่าเดี๋ยวมึงงอนกูอีกไม่เอาไม่ไหว
แต่ก็บอกแล้วอย่าโยนเลยเพื่อน ไม่ใช่โยนมึงให้เพื่อนมึงเดินสะดวกดีกว่าเว้ย
<laughs> ครับผม ตามนั้นเลยลูกพี่
เดี๋ยวคือถ้ามึงจะเล่นก็ไม่ว่ากันกูก็เล่นซ้อนกับมึงบ่อยแล้ว
ว่าสปอร์ตกำลังดีเลยอันเนี้ย พูดกำลังดีเท่านั้นแหละเอ้ยแพ้ปุ๊บแพ้ปั๊บเลยเฮีย
เฮ้ยไอ้เฮียน่าสนใจนะใน combo ที่กูเจอนะ Twisted Fate Wit's End เนี่ย เก่งว่ะ อย่ามีแบรนด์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  ขอบคุณ ขอบคุณครับเหลือเวทให้กูยังโอเคครับ
อือหือ สรุปมึงไปไหนเนี่ยปูน
กีดิมอนดีเฮียไปไหนอะ
โอเค ปอดกูเริ่มฟอร์ออกแล้ววะ
I ask myself เหมือนกันแพ้มาสองตาติด เนี่ย econ กูโอเคอะตอนเนี้ยทำมาดีกูยังช็อกอยู่เลยเพชรกู open board แต่กูสี่ win streak กูแบบฮะ บอร์ดกูแบบหนึ่งดาวทุกตัวกูแค่ slam ของ
Well, hello there, handsome.
ใคร contest กูนะมีปะไอ้เหี้ยนี่แอม มีคน contest กูฮิตเนโกะแล้วฮิตซิกแล้วด้วย เฮียคนเล่นซิกสองสามสามคนนี่เฮียมึงเอากันเลยซิกอะ เฮียเพชรกูโดนคู่แข่งการค้าถล่ม
<laughs> คู่แข่งการค้าถล่ม
แม่งเล่นคอมเดียวกับกูสัส
Secrets are coins better saved than spent.
กูจ้องมึงอะมึงขึ้น8เมื่อไหร่กูขึ้นแล้วกูโลพร้อมมึงไอเวน โอเคเพชรมันรวยกว่ากูเยอะเลยเพราะมัน calculated loss มันได้คูโบโกะแล้วเพชร
What the fuck อะไรเนี่ย
กูแพ้ละจีจีกูแพ้
มันก็พลิกกลับมาได้ไป
ถ้ากูฮิตไงแต่มันฮิตก่อนกูอะประเด็น คือมันคือประเด็นสำคัญด้วยแล้วมึงไม่ drop คีกูเออ drop ไอสัตว์ มาไอสัตว์
Let's admire me.
Time to start some trouble.
อุ้ยเฮีย this might save my life ไอสัตว์
You cannot hide from me.
Shall I take? Well, hello there, handsome.
เฮียไม่ฮิต เออฮิตละไอสัตว์
Let's admire me for a bit.
ใส่ของไม่ทันข่วย
Who wants some gravy?
เขียนกูใส่ของไม่ทันแล้วกูยังชนะนี่เป็นสายที่ดีมาก
โอ้ย
I'm here!
We bow to no one.
โอเคโอเคโอเคถือว่ามาดีอยู่
แทงแล้วเพื่อนกูไม่หาแล้วในโกสองในเฮียแม่ง เริ่มไร้สาระ
ยังแพ้อีกเหรอวะ อะไรอะ
บอกเลยว่ากูไม่ติด <laughs>
<laughs>
กูเลยว่าอันนั้นกูไม่ติด
แต่ว่าโคตรติดเลยเอามานี่ไอ้เหี้ย
ไอเพชรกูจะถือช้อนแม่งยันพ่อกูตายอ่ะ
<laughs>
กูมีตะหลิวอยู่ตั้งแต่2-2ไอสัตว์ อ๋อไอ้เหี้ยนั่นที่มันฮิตอ๋อมันกะขึ้น9เลยนี่หว่าไอ้เหี้ยนั่นกินเหมือนกูเลยไอสัตว์
Which way's the
โอเค
ดูไข่เลงก้าออกก่อนเหรอวะเพราะตอนนี้ยูมิเก่งกว่ารอขึ้น9เหรอ ไข่เลงก้า2 this is the correct play จริงๆเหรอวะ ขายก็ได้วะเฮีย
เชี่ยได้ไปรู้จาก malicious monetization ไม่คุ้มเลยวะ
นี่บอกมันเก่งกว่ากูขนาดนั้นเลยเหรอ เฮียเนี่ยนะ มันเกือบแพ้กูนะไอ้สัตว์
เกือบไอ้เหี้ย
Mad.
แอมเหรอวะแอมรีโลมเก่งจริงวะขอดูหน่อยสิ
อืม
โอเคเก่งก็ได้ไอ้เฮีย สัตว์มันแรงจริงนะฟารี แย่ละ
อืมเกือบ ซามิล่าสองแล้วเหรอวะ
จริงเหรอ ฟักมีดิถ้างั้นนะ
ซามิล่าสองแต่แบนไปสองกูบุโกะไปก็สองไอ้เหี้ยว่าต่อฟาก เวลอะไรเวล9ใช่ไหมเออเวล9ให้กูไอ้นี่หน่อย
อืม แต่หน้ากูโลดาวละไอ้เหี้ย เจ็ดแม่มานั่งเจอทวิตเฟดรีโลอีกโอ้ตานี้กูแปดเพื่อน
อยู่ถึงแค่จะเอาใช่ไหมเนี่ย
Die or something. The fun begins.
เอ๊ะ มานี่
Good luck finding brand ไอ้เปรต
มึงฮอกไปสองตัวเลยอ่ะสองสามตัวเลยอ่ะ
เออ good luck finding this shit อะไอ้เหี้ย
แค้นเฮี้ยกันมาวันเนี้ย
อ้าวมันฮิตแล้ว มันฮิตแล้วนี่
เอา <laughs> กูดลักไปละมึง She said that literally
มีคนแย่กูคนนึงมีคนเล่นแบรนด์อีกว่าไม่ขายละไม่มีสัตว์ขายละไอ้เหี้ย แพ้นาฟารีสองทีมเลยอะนะ แอมโกอีกเอ้ย
โอ้ no
ฝากไม่ เดี๋ยวมีคุโบโกะให้
โอ้
ไม่ใช่
ไม่มีใคร <laughs> ไอ้เหี้ยนั่นใช่ไหม กูถามหน่อย
อยากได้ของแทงนะแต่ว่าติ๊กแม่งก็ ของแทงเฮ้ย คือซิกกูมัน เออเฮียเพิ่งเห็น damage ซิกมันไม่ทำเลยนี่หว่าทำไมไม่มีของแทงวะ อ๋อนี่คือ artifact เอ็นวิวเหรอ
artifact ดิ
ไอ้ เหี้ย
ไอ้หยา
กูนี่ถูกคุกตามชีตแล้วล่ะอันเนี้ยเออเฮ้ย จริงเหรอวะ
ต้องเทอย่างนี้เหรอวะไปเดี๋ยว
คือซามิล่าแม่งไปแล้ว6ตัวเพื่อน อ๋อ
I must become the whole world's villain. Then so be it.
ผมได้แค่นี้แหละครับ
อุ้ย
อุ้ยเฮียนะ
โอเค
มึงอุ้ยเฮียอะไรนะวะ
I don't give a shit. I think my board is quite stable right now.
ว่าบอร์ดกู stable แล้วเหมือนกัน
แต่ว่า คือซิกกูมันอ่อนมากอะ ซิกกูมันอ่อนมากอะ เพื่อน ต้องสลับอย่างนี้ไหมวะเออน่าเก่งว่ะ แต่โบโกะกูเก่งอยู่นะตอนเนี้ย
มัน
ป้า
มาดูหน่อยขอลองขอ test ร้ายหน่อยดิปูน
ไวมึงสี่เมื่อไหร่เนี่ย
เมื่อกี้ เฮ้ยจริงเหรอ
มึงแขนเอา55นะ โหตายดิแบรนด์นี่เซิร์
โอเค มัน test ร้ายหน่อยดิ <laughs> กูเพิ่งออกมาเมื่อกี้สดๆเลยมันก็ได้เมื่อกี้สดๆเลย <laughs> มึงจะ test ร้ายกับกูปะ
ไม่กดตั้งผิดฟากไง ไปฝั่งน่าจะรอดอยู่มั้งกูศูนย์พอดีอะพี่ unit เดียวแล้วรอดละ
เออก็จริงไอ้เหี้ย ไม่แต่ว่าถ้าสมมติมึงตั้งคนละฝั่งมันน่าจะชนะปะ
ชนะกูก็กลัวจะชนะเลยแหละแบรนด์ไม่ตายไง เนี่ยแต่เมื่อกี้กูทำอะไรไม่ได้ไปถ้ากูตั้งเขาเรียกอะไรนะถ้ากูสลับตั้งแต่ตาเมื่อกี้ใช่ปะแล้วกูไปเจอแอมกูตายอยู่ดีไป
I love a challenge.
บอร์ดกูห้าเหรอ
อืมของแม่งโคตรแย่เลยว่ะ อ่ะ
I must become the whole world's
สวยดิ
then so be it.
แล้วอัพเวลเลย เพื่อไม่ให้เสียโมเมนตัม ชื่อไม่น่ากระจายของอย่างนั้นเลยวะเซตกับมอร์กาน่า จะทำไงได้วะ ไหนวันนี้มันจะย้ายไหมมันจะมีสมองข้อไหม โอ้โห โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ย หยาบแล้วไง
มึงยืนดีๆอ่ะมึงสู้อีกทีมไม่ได้นะเว้ยบอร์ดมันเหมือนกูเลย
Topple their
ไอ้ชิราฟิลีแม่งแรงเกินว่ะเพื่อน
ต้องยืนให้ถูกฝั่งอ่ะ นี่นาฟิลิมแพ้อยู่แล้วมึงเอาเฮียไปสู้นาฟิลิของอ่อนมาเพื่อน แม่งก็เหมือนเวก้ามานาเซนไอ้เฮียเหมือนกันนะเอาเฮียไปสู้
โอเคขาดอยู่ไอ้เชี่ยร่างปลอมนี่ว่ะ เอ้าไอ้เชี่ยชนะว่ะ
เนี่ยมึงชนะร่างปลอมไหมเหรอ
ไม่ไอ้คนเมื่อกี้
ก็กูถึงบอกไงมึงจะถ้ามึงจะสู้บอร์ดที่หนึ่งมันบอร์ดมันเหมือนกูเป๊ะไอสัตว์ มึงต้องตั้งให้มันถูกด้านอะ
ผมเลือกอะไรดีวะ ขอบคุณเว้ย เป็นการเลือกที่ดี ไอ้สัส ต้องจำก่อนไอ้เช่นนี่แบนยืนอยู่ข้างซ้าย เด็กสลับละ โอเค
Scramble! We crushed it! I'm not messing around.
ไอ้ปูด ที่สองนาปิลียืนอยู่ไหนวะซ้ายหรือขวาวะ
ยืนสาย ยืนขวาละ
สัตว์เอ้ยนะ เฮียแพ้จริงเหรอวะเออเซ็งวะ
ไม่แพ้ว่านาฟิลิตายไปแล้วนี่
เฮ้ยทำไมเมื่อกี้ตายวะ
เออ
ชนะเถอะนะ คนดีของฉัน ไอ้เหี้ย
โอ้โห
yes ไม่ตาย yes
Your sacrifice is part of a great.
มันหาอะไรอยู่อ่ะ
ไม่หาเหี้ยแต่มันบอดมันกอดแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงถ้ามันเนโกะสองแล้วมันไม่โง่ถอดแล้วมันถอดของนี้รีออกอะเห็นภาพ นิโกะแม่งมันก็ไปฮอกนิโกะมันมั้งไอสัตว์
ไม่มีวะ
I will tear the world asunder.
เออ แทนตัวอะไรได้วะ แทนแซกแม่งเลย กูไม่เปลี่ยนด้วยอะ ก็มาดิ กูรู้ว่ามึงจะ เฮ้ยมึงยืนถูก ไอ้เคสนี้แม่งโกงกูอีกแล้วไอ้สัส เฮ้ยเอาเว้ยชนะเว้ยควายโดนโอ้ สู้
แต่กูอยากลองเล่นแล้วนะเนี่ยไอ้เหี้ยแอมเนี่ย
สู
ของออนมา
้จีจี
ตาหน้าของออนมากูไป ไอสัตว์ น่าเล่นว่ะนะฟิลีนี่